รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทา
พูดว่าอะไรคะ
พิซซ่า
เออ
ผัดไทย อะไร
สปาเกตตี
สบายกันสิ
บางทีมันมีโป๊ะ
กูเหมือนลูกคุณหนูลงมาดูตลกอ่ะ
เหมือนลูกคนหนูเดินดูตลกมึงเหมือนคนเดินไปเซเว่นค่ะ แล้วเห็นเขาถ่ายรายการก็เลยแวะมานั่งด้วยค่ะ
เออเรานั่งดูเด๋อๆแล้วก็แบบ ออกกล้องบ้างดิอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
สูงปกติก็คือ2อันอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าชอบสูงมากๆก็คือพออยู่ตรงนี้
อ่า
ไปเที่ยวจ้าสัปดาห์นี้ ปิงปองและนินิวยังอยู่กับเพื่อนซีคนดีคนเดิม เอมวิทวัฒน์กันที่อัมพวา คราวที่แล้วยังเที่ยวและเมาท์มอยกันไม่หนำใจ EP นี้รับรองเต็มอิ่มสนุกสนานแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวพร้อมกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ไปเที่ยวจ้า
สำหรับ EP นี้นะคะ เรายังอยู่ที่อัมพวาเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้เราพักอยู่ที่เรือนเสน่หานั่นเอง ซึ่งเมื่อเช้าเราก็ได้ไปทำกิจกรรมของทางรีสอร์ทก็คือใส่บาตรนั่นเองนะค
ค่ะ ใส่บาตร ค่ะ
ทำบุญแต่เช้าเป็นยัง
ะ
ทำบุญ
ไงบ้างล่ะ
คือจริงๆเป็นคนชอบใส่บาตรอยู่แล้วด้วย
ผีตามปะผีตามปะ
เนื้อคนดีเนื้อเป็นคนเนื้อดีจริงๆแล้วชอบใส่บาตรแต่ไม่เคยใส่บาตรกับพระที่แบบ เขาเจ็ตสกีปะ
พายเรือพายเรือ
พายเรือมา
คือไม่รู้ศัพท์เลยจริงๆว่ามันคือคำไหนถูกปะ
ไม่รู้สับ
มาจากต่างประเทศ
แล้วตอนที่เห็นแบบ monk on the boat อะคือแบบเราแบบ excited มากเลยนะ
อันนี้เรียกอันนี้พูดว่าอะไรคะ
Really?
พิซซ่า
เออ
ผัดไทย อะไร
สปาเกตตี
สบายกันสิ
บางทีมันมีโป๊ะ
คือรายการนี้แกล้งกูอยู่นะแต่งตัวอะไรก็ได้ถ่ายอาหารเช้า
ปึ้งปึ้ง
ทำไมอะก็รายการเราเป็นรายการแบบแฟชั่นอยู่แล้ว
กูเหมือนลูกคุณหนูลงมาดูตลกอ่ะ
ไม่ใช่เรามาอัมพวาเราก็ต้องแบบแต่งตัวแบบชุดว่ายน้ำแบบ
เออ
เหมือนลูกคน หนูเดินดูตลกมึงเหมือนคนเดินไปเซเว่น แล้วเห็นเขาถ่ายรายการด้วยนะมานั่งด้วยค่ะ
เรานั่งดูเดือๆแล้วก็แบบ ออกกล้องบ้างดิอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
นี่ถ้าใครมาพักที่เรือนเสน่หานะคะก็ request ได้แบบวันนี้อยากจะแบบถ่ายรูปแล้วก็แบบมีเซตอาหารลอยน้ำมาแบบนี้
อ่า ใช่ก็สั่งได้เลย
อย่างที่ปิงปองบอกเลยที่เรือนเสน่หาเนี่ย นอกจากอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ที่รวมอยู่ในแพ็กเกจของห้องพักแล้ว ที่นี่เขายังมี floating brunch ไว้บริการสาวๆ หรือเพื่อนๆที่อยากกินอาหารแล้วได้รูปสวยๆ ไปลงไอจีกันด้วยนะ
หวานมาก
อร่อยมาก
ชื่อ
เนาะเป็นแบบกลิ่นน้ำตาลปี๊บแบบ
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
มะพร้าวจริง
อ๋อ
มะพร้าวแท้
อืม
พิซซ่าซะหน่อย
อ่าเช้าเช้าขอเป็นผลไม้แล้วกันเนาะ
หอมปากหอมคอแล้วไปรีวิวห้องพักกันนะ
อ่ะ
ไปจ้า
มื้อเช้ารองท้องกันไปแล้ว ทั้ง 3 คนนอกจากจะประทับใจบรรยากาศ และบริการของรีสอร์ทที่เลิศแล้วเนี่ย ก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูห้องพักกันซะหน่อย เพราะนอนสบายสุดๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคุณปิงป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ดีนะคะ
องสบายดีไหม
ที่พักเชิญ
ก็อยาก
จริงเห
ทางนี้เลย
จะมานอนพัก
รอ
ค่ะ
ที่นี่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะที่พักก็จะเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ
นะคะเนี่ยแล้วที่นี่เขาบอกว่า
นี่
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรือนเสน่หา
ค่ะ
ค่ะ House of Passion ค่ะ
อ่า
เฮ้ยมันยั่วมันแบบ passion มากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะที่นี่ตกแต่งสไตล์ loft vintage ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บรรยากาศของเรือน
นี่แมทหลุดแมทหลุดแป๊บ
เสน่หาค่ะที่นี่จะมีแบบเหมือนมีพระพายเรือหรือว่ามาใส่บาตรตอนเช้าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างเอ่ยหลับสบาย
สบายมาก
สลับสบายมาก
บอกเลยว่าเลิศ
จะบอกว่าที่นี่ หมอนนุ่มมาก
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้มีแบบว่าอันนี้เหมือนเราอยากจะแบบออกความเห็นนิดนึงอยากให้เขียนว่าหมอนแต่ละใบทำอะไรบ้าง
ค่ะ โอ้โห
หมอนเยอะ
ของเยอะ
<laughs> กูอยู่อย่างเงี้ยอ๋อนอนกอดหรือว่านี่หนุนหรืออย่างเงี้ย
เฉพาะหมอนหนุนนะ2ใบคนละ
เออ
หมอนโซฟา6ใบ
อย่างที่รู้ว่าห้องนอนสบายตกแต่งสวยแต่นะคุณผู้ชมอาจจะอยากดูแล้วว่าห้องเราเป็นยังไงหรือว่าไม่อยากคุณผู้ชมบอกก็ไม่ได้อยาก
อืมเขาต้องอยากแหละเดินมาขนาดนี้แล้วต้องพาไปดูหน่อยเพราะว่าเขาจะได้มาพักไง
ทำให้เขาดู
ไป
อ่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญ
เชิญคุณพี่พาไปดู
นำพาพวกเราไปหน่อยค่
เลยค่ะ
เดี๋ยวกูจะถามว่าหมอนแต่ละใบให้ทำแล้วตอบให้ได้ด้วยนะ6ใบบนเตียงอ่ะ
ะ
ตอบมาได้ทุบเหรอ
เรือนเสน่หาเขาตกแต่งสไตล์วินเทจ loft ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สีสดใส ประดับประดาด้วยของสะสมร่วมสมัยได้อย่างลงตัว มีมุมน่ารักน่ารักให้คนที่ชอบถ่ายรูปได้เลือกเพียบเลย ส่วนห้องพักนะหรอทั้ง 3 คนจ้าว่ายังไง
ไหนดูสิอันนี้คือห้องพีคๆเลยใช่ไหม
ว้าว
อ๋อข้างในก็จะมีเป็นอีก2ห้องนี้หรอ
อ่ะเข้ามาดูกันเร็วอ่ะข้างในจ้า
เข้ามาเลยค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมคะอย่า
นี่5 5 5
อันนี้แค่เข้ามาเริ่มก่อนเลยนะเริ่มที่โซฟาก่อนเลย5ลูก
หมายถึงว่าถ้ามากัน5คนเวลานอนต้องนอนท่าเนี้ย
ใช่ใช่
โอ้ข้างใน
ตรงนี้น่าจะ
ด้านนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็จะมีด้านใน
อุ้ยหรูหร
อ่ะ
ด้านนี้จะเป็นห้องใหญ่เตียง6
า
ฟุต
อันนี้คือความอยากรู้เพราะว่าตามโรงแรมแบบที่ดีๆหรูๆเลยอ่ะเขาจะมีหมอนเยอะหมอนเล็กเข้าใจได้เผื่ออัดดูทีวี
อ่ะพิง
หมอนใหญ่สองใบนี่คืออะไรคะ
ก็ อันนี้ก็คือแบบสำหรับลูกค้าที่นอนหมอนสูงค่ะอาจจะรองขึ้นมาหรือว่าแบบเหมือนเอา
โหนั่นคอก็ต้องยาวมาก
มาก็คือลูกค้าหมอนสูง
แค่จะแบบว่าพิงไว้ข้างหลังแล้วก็นอน
ซึ่งอันนี้ลองไม่ได้
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
เพื่อแบบว่าความสวยงาม
แล้วที่บอกว่าถ้าสูงปกติก็คือสองอันอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าชอบสูงมากๆก็คือคออยู่ตรงนี้
อ่า
คอจะอยู่ตรงนี้นะ คออยู่ตรงนี้
ก็แซวเล่นกันขำๆนะ บอกเลยว่าที่ให้หมอนมาเยอะแบบนี้ เพราะจะได้ตอบโจทย์ทุกกิริยาบถไม่ว่าจะนั่งเล่น นอนเล่น ดูทีวี หรือนอนหลับพักผ่อนก็สบายสุดๆ
เดี๋ยวเราไปดูห้องแบบอื่นๆบ้างนะครับ
อีกห้องหนึ่งค่ะอยู่ด้านนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นเตียง
ตรงนี้นอนสบายมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้องนี้ห้องนี้
ตรงนี้นอนสบายมาก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อันนั้นห้องนั่งเล่นค่ะ
นั่งเล่นเหรอคะโอเคได้ค่ะ
มาที่ห้องทานข้าวค่ะ
อันนี้จะเป็นเตียงคู่นะคะ
อ๋อนี่ สำหรับแบบมีลูกๆมา
ใช่เพราะว่าเตียงเด็กจะแคบมาก
เตียงสองชั้นด้วยเหรอคะเนี่ย มีเตียงสองชั้นด้วยค่ะ
อุ้ยแต่ห้องน่ารักอันนี้คือนอนได้สองคน
อันนี้เป็นสองท่านเลยค่ะอันนี้สมมติว่าแบบเหมือนเป็นคู่รักเนาะเป็นห้องนู้นแล้วก็เพื่อนกันอะไรอย่างงี้ได้หรือว่าจะเป็นแบบห้องลูกๆ
อันนี้เพิ่งจีบเพิ่งจีบ อันนี้สะกิด เลื่อนได้ไหมอันนี้เลื่อนหากันได้ไหมคะ
ได้เหมือนกันค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากเป็นเตียงอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
แต่ อ๋อเลิศมาก
แต่ส่วนมากก็จะแบบเหมือนเขาก็จะอยากมีเตียงคู่ด้วยเตียงเดี่ยวด้วยอย่างเงี้ยห้องนี้ก็จะคือครบเลย
อื ม อันนี้
เออห้องน้ำสวย
ดูวิวสิเป็นยังไงบ้างล่ะ
ถ้าจะมองลงไปฝั่งนี้เห็นสระว่ายน้ำด้วยเป็นวิว้สระค่ะ
สระว่ายนำ อย่างนี้ห้องคืนเท่าไหร่ครับพี่แบบ
ด้านนี้ค่ะสำหรับ
ไซส์นี้
Junior Suite นะคะราคาวันธรรมดาอยู่ที่ 2,300 บาทค่ะ
อ๋อ
ส่วนวันเสาร์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะอยู่ที่
ไม่
3,300 บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อขึ้นราคาหนึ่ง
อันนี้ก็คือราคารวมอาหารเช้าหมดแล้วค่ะ
อ๋อเลิศ
นี่ค่ะช่วงนี้ฝากหน่อยค่ะฝากร้านหน่อยค่ะถ้าใครอยากจะมาติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
โอเคค่ะสำหรับเรือนเสน่หานะคะก็จะมีเป็นเพจ Facebook ของโรงแรมค่ะเป็นเรือนเสน่หา House of Passion เลยค่ะลูกค้าทักทางเพจมานะคะถ้าบอกว่าดูรายการนี้รายการไปเที่ยวจ้า
ไม่ได้ท่าค่ะท่า
ไปเที่ยวจ้
<laughs> Pai-Teaw-Ja
มีส่วนลดเห
า
โอเค
รอ
ค่ะจะมีส่วนลดพิเศษให้ค่ะทัก inbox มาเลยบอกว่าดูจากรายการนี้ไป
อ๋อ ลดนะสำหรับแฟนๆรายการค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะค
ค่ะ
ะ
นี่เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อจ๊ะ
ะ
ยังไม่บอก
กูรู้
อ่านบีบแล้วนี่
เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะหาที่พักผ่อนสบายๆ ในบรรยากาศเงียบสงบ เดินทางสะดวกไม่ไกลจากกรุงเทพ ก็แนะนำให้มาเที่ยวกันได้ที่ เรือนเสน่หานะ รับรองไม่ผิดหวัง แต่เดี๋ยวก่อน เขามีโปรโมชั่นสำหรับแฟนๆ รายการด้วย โทรเข้าไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลย บอกว่าดูจากรายการไปเที่ยวจ้า เขามีส่วนลดให้ ใครไปพักแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะ นอกจากที่พักสุดชิคแล้ว ที่อัมพวาแห่งนี้บอกเลยว่าคาเฟ่ที่นี่ก็สุดปังไม่แพ้ที่ไหนๆเลย บรรยากาศเลิศอาหารเก๋กูดมาก แถมเมาท์มอยเรื่องของเอม ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ช่วงหน้าห้ามพลาด